สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ ชาว ROM ทุกๆคนเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะครับ วันขึ้นปีใหม่เนาะ เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่กับกาชานะครับ ตู้ตั๋วใบฟ้านะครับ ทุกวันที่หนึ่งเนาะ ถึงเราจะลงคลิปวันที่สาม หรือใครจะเห็นคลิปนี้วันที่สี่แล้วก็เถอะ ก็เพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่น เพิ่ง เพิ่งจะหายเบลอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกาชาปีนี้กันนะครับ ทุกคนเป็นปีงูเนาะ ชื่อธีมว่าปีแล้วปีเล่านะทุกคน ก็ค่อนข้างโอเคนะทุกคน แนวมันออกมาแบบ ตู้กาชาตั๋วฟ้าเนาะ มันออกมาค่อนข้างแบบว่าคุมธีมกับชุดโทน อ่า ในธีมต่างๆทุกคน อันนี้มันเป็นธีมแบบวันตรุษจีนนะครับ วันขึ้นปีใหม่ของจีนเนาะ อ่ะ ในส่วนอันแรกนะครับ อันแรกของชุดแฟร์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผลไม้น้ำผึ้งแช่แข็งนะครับ ก็เป็นในส่วนของ damage เจาะเกราะเนาะทุกคน กายภาพนะครับ ก็เรียกได้ว่าผมมองว่าก็ค่อนข้างใช้งานได้นะทุกคน ก็น่าจะออกมาโอเคนะทุกคนเอาจริง แต่สำหรับแฟชั่นเนาะ สายแฟชั่นก็โอเคนะทุกคน เอามาใส่ประดับก็ได้นะครับ อืม เป็นอารมณ์เหมือนเรากินแอปเปิลเคลือบน้ำตาลนะทุกคน อืม ประมาณนั้นนะครับ ส่วนหลังก็จะเป็นไอ้นี่เนาะ ส่วนหลังก็เป็นพลุนะครับ ส่วนหางก็จะเป็นพลุเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เกี๊ยว อ่า อยู่ตรงไหนวะ มองไม่เห็นอะ อยู่ตรงใบหน้าทุกคน เป็นส่วนใบหน้านะครับ ส่วนพลุเป็นส่วนหลังเนาะ อืม ถ้าเอาไปฝากสมุดก็โอเคนะ อ๋อ มันเป็นเกี๊ยวตรงนี้ ผมเมื่อกี้มองไม่เห็นนะทุกคน เมื่อกี้ไอ้นี่บัง อันนี้เป็นแมวนะทุกคน อันนี้ติดสถานะเลือดไหลนะครับ เอาไว้แจกสถานะรัวๆนะ เอาจริงอันที่แจกสถานะเลือดไหลหรือว่าสตันหรือว่าติดฟีดเนี่ย ผมเห็นหลายอันเลยนะ แบบน่าจะเป็นส่วน ส่วนหาง เออ เนาะ ส่วนหางมีติดฟีดเนาะ อืม แล้วก็ในส่วนของพวกการ์ดพวกอะไรพวกเนี้ย น่าจะใส่ ใครที่เล่นสายสถานะน่าจะฟินนะทุกคน เอาจริง น่าจะใส่ของแบบสถานะแบบแจกรัวๆทุกคน อืม เฮ้ย เอาว่ะทุกคนผมได้แอปเปิลเคลือบน้ำตาลไปแช่อันนี้เหรอ <laughs> แอปเปิลเคลือบน้ำตาลไปฝากสมุดไปแช่อะไรล่ะ เออ เออ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วทุกคน แต่ว่าเราเหลืออยู่อะ แต่เราสุ่มแป๊บนะทุกคน เพื่อได้หางเว้ย อ๋อ เราได้เกี๊ยวมา อ่า สลับหน้านิดนึงสับขาหลอก ไม่ออกอันใหม่ น่าจะได้อันเดิมนะครับ นะ อ่า ได้เกี๊ยวจริงด้วย อืม อันแมวนี่ก็โอเคนะ ส่วนอันหางก็โอเคนะทุกคน damage ไฟนะครับ damage ไฟ ก็โอเคนะ เอาจริงใส่ให้เหมาก็ได้ ใส่ให้ อ่า อาชีพอะไรนะ นินจามังกรนั่นก็ได้นะทุกคน เอาจริง สายมังกรไฟอ่ะ ก็โอเคนะ อืม อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่มีของบวกเยอะๆก็อย่าเผลอไปกดนะทุกคน เสียดายแย่เลย อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยว อืม เดี๋ยวเราเปิดกาชาอันอื่นดีกว่าเนาะทุกคน มันมีแจกมาอยู่นะครับทุกคน แจกเป็นในส่วนของอันนี้นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกาชาการ์ดก่อนนะครับ การ์ดที่เข้ามาใหม่นะ เป็นการ์ดสำหรับ อ่า เครื่องประดับนะครับทุกคน สำหรับส่วนประดับนะ เป็นในส่วนของการสร้าง damage เว้ย แบบใครได้นี่คือแบบตีบอสแบบเวอร์มากทุกคนเอาจริง ยิ่งใส่แบบว่าตีขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของอาวุธใช่ป่ะ เออ ถ้าได้ปุ๊บ แล้วก็มาใส่ในส่วนของประดับอีกอะ คือแบบ โอ้โห โคตรเวอร์ทุกคน อ่ะ แล้วว่าตรงนี้นะครับทุกคนที่เขาแจกมานะครับ เป็นในส่วนของไอ้นี่นะทุกคน นี่นี่นี่ชุดนี้นะครับ ที่เข้ามาให้แลกเป็นเหรียญเฟคอยเนาะ อยากได้อยู่นะทุกคน ผมว่าผมจะเก็บเฟคอยแลกนะครับ โอเค เราได้ปลานะครับทุกคน ก็สุ่มอันนี้ผมไม่ค่อยอยากได้เหรียญเท่าไหร่ทุกคน ผมอยากได้ชุดนะ โอเค ได้หน้ากากแมวมาก็คุ้มแล้วนะทุกคน คุ้มละ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ สำหรับเดือนใหม่เนาะ ขึ้นเดือนใหม่มาทั้งทีนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมรายเดือนต่างๆนะครับ เกี่ยวกับว่าอาจจะเป็นแบบสายฟรีก็ทำได้ สายเสียตังค์ก็ทำได้เหมือนกัน คือกิจกรรมรายเดือนตรงนี้นะครับ ก็สายฟรีก็จะได้รับแถวบนเนาะ ส่วนสายเสียตังค์ก็จะได้รับแถวล่างด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะ ผมมองว่าแฟร์ค่อนข้างสวยเลย เมาส์ผมเริ่มพังแล้วนะทุกคน เนี่ย แฟร์ค่อนข้างสวยเลยนะ แบบเหมียวเหมียวคิงอ่ะทุกคน อืม ราชาแมว น่ารักดีนะทุกคน น่ารักดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะ ก็เป็นแฟร์น่ารักน่ารักนะทุกคน ใช้งานได้นะทุกคน เนี่ยหมวกหัวน้ำแข็งเนี่ยใช้งานได้นะจริงๆ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ ใช้งานได้จริงๆนะ อันนี้ Natural Damage อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับทุกคน Damage เอ โอ อี เนาะ ส่วนอันนี้สวยนะทุกคน เท่ดี หัวกวาง อืม อันนี้ก็ Magic อ๋อ นี่ลด Magic นะครับ ลด Magic Defense นะครับ เนี่ยแต่อันนี้เท่ทุกคน ผมอยากได้อยู่นะเอาจริง อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ อ่า ก็ตั๋วเดือนนี้ค่อนข้างสวยนะทุกคน เอาจริง ตั๋วรายเดือนนะค่อนข้างสวยเลย เราเที่ยวไว้แลกของอ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรอ่ะ น่าจะส่วนของปากมั้งทุกคน ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยมันคลิกไม่ติดอ่ะทุกคน คลิกไม่ติดเว้ย อืม คลิกไม่ติดจริงๆ เนี่ยถ้าใครเสียตังก็หกสิบแปดเหรียญแมวนะครับ ก็ซื้อได้นะครับทุกคน มันไม่ได้แพงมากเนาะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ทุกคน แฟร์ฟรีนะครับ ชุดแฟร์ฟรีที่สายแฟชั่นอย่างเราโปรดปรานนะครับ เฮ้ย อะไรเชิญม อะไรเนี่ย ลงดันไฟอ่ะเข้าไว้ก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงดันกันนะครับ แต่ว่าไม่ให้ดูหรอกทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เรามาดูในส่วนของกิจกรรมรายเดือนกันนะครับ ส่วนลงดันเดี๋ยวลงเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปลงให้ดูนะ ลงมันไม่ยากหรอกทุกคนเอาจริง แต่เห็นเขาว่าดันชั้นที่ห้ายากมากเลยนะ ต้องใช้แบบประเภทเจาะเกาะนาๆนะครับทุกคน เฮ้ยอันนี้ผมผมมีสีแดงอะทุกคนผมไม่มีสีฟ้า เดี๋ยวถ้าเอาตัวละครผู้ชายมาปลดมันจะใส่ได้ไหมนะ ต้องรอดูก่อนนะครับ เดือนนี้น่าจะได้แลกตั๋วอย่างเดียวนะ เอาจริง ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็ขอให้พี่ทุกคนมีความสุขสำหรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย อะไรวะ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไปได้แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีครับ ลิ้นรัวแล้ว บ๊ายบาย ยื้อ